สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะอิวขอมารีวิวนะคะในส่วนของสบู่ครีมขาวก้อนนี้นะคะเป็นสบู่ครีมขาวที่มีกลิ่นหอมมากค่ะแล้วก็ที่สําคัญนะคะกลิ่นแบบหอมแบบละมุนหอมแบบอ่อนๆนะคะเอาไปใส่ในห้องน้ํานะคะ แล้วคือกลิ่นในห้องน้ำเนี่ยกลายเป็นกลิ่นสบู่นี้ไปเลยนะคะแล้วสบู่ก้อนนี้แหละเป็นสบู่ก้อนเดียวนะคะที่ทําให้ผิวของผิวขาวกระจางใสขึ้นมาภายใน14วันนะคะอิ๋วใช้รีวิวเป็นแขนด้านซ้ายนะคะทุกคนเพื่อที่จะให้เห็นถึงความแตกต่างกันนะคะว่าด้านซ้ายกับด้านขวามันจะมีความแตกต่างกันพอสมควรเลยนะคะซึ่งแขนสองข้างของอิ๋วนะคะด้านซ้ายคือด้านที่ใช้สบู่ครีมขาวก้อนนี้เลยะคะ่ะทุกคนมันจะมีความที่ ด้านซ้ายจะขาวกระจ่างใสกว่าด้านขวานะคะแล้วเดี๋ยวนะคะอิ๋วจะให้มาดูรีวิวกันสดๆร้อนๆเลยนะคะว่าอิ๋วใช้จริงๆนะคะแล้วมันจะมีความแตกต่งางกันจริงๆนะคะให้ดูกันเลยจ้าก็สบู่ครีมขาวนะคะก้อนนี้นะคะฟองเยอะมากค่ะทุกคนฟองเยอะนะคะแล้วก็ในถุงนะคะในกล่องของเรานะคะ ฟอกไปเลยจ้าประมาณห้านาทีนะคะในการใช้นะคะฟอกฟอกฟอกไปเลยค่ะตัวนี้มันจะทําให้ผิวของเราเนี่ยแหละขาวขึ้นมานะคะซึ่งตัวนี้นะคะกลายเป็นฟัวลูกรักของผิวเลยนะคะฟอกไปเลยจ้าฟองเยอะมากค่ะทุกคนนะคะ<ม>เห็นไหมคะคือแบบมันเลิศมากมันเลิศมากทุกคน ไปหยู่เค้าวางสบู่นิดนึงนะคะจะได้เห็นถึงความแตกต่างนะคะขอเช็ดนิดหนึ่งเห็นไหมคะทุกคนเดี๋ยวมาเทียบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่เห็นไหมคะถึงความแตกต่างด้านที่ใช้สบู่ครีมขาวนะคะกับด้านที่ยังไม่ได้ใช้นะคะมันจะมีความแตกต่างกันเยอะมากค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะสบู่ครีมขาวก้อนนี้แหละกลายเป็นลูกรักของหยิ่ไปเลยค่ะ